ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่ผางโกสโล แห่งวัดภูหินปูน ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เรื่อง บุญบาปอยู่ที่ใจพี้ มีความดังนี้ครับ ญาติโยมถือศีลห้าศีลแปดแล้วรักษาปฏิบัติ ศีลเหมือนกับชีวิต รักศีลกับรักชีวิตเท่ากัน หรือหลายกว่ากัน เมื่อได้ศีลบริสุทธิ์แล้ว ก็เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้ทำดี อันใดมันดีแล้วก็ทำ อันใดบ่ดี แล้วอย่าไปทำ มันเป็นบาปเป็นกรรม เป็นทุกข์เป็นโทษ อย่าไปทำ ทำเอาแต่ดี มีศีลดีบริสุทธิ์แล้ว นั่งภาวนามื้อแลง มาทำวัดเย็นแล้วก็นั่งภาวนา นึกพุทโธพุทโธ แล้วจิตสงบ จิตสงบแล้วมันเย็น มันบ่ปรุงบ่แต่งบ่นึกบ่คิด ได้ทางแล้ว จิตอยู่แล้วก็ภาวนาให้จิตสงบจิตรวม เมื่อจิตรวมลงถึงเอคติจิต จิตเก่า แล้วมันก็ได้ปัญญารู้หมด อันใดก็เห็นหมด นี่ละทางไปพระนิพพาน คันว่าสิทาน ทานเท่าใดก็บ่ได้ดอก อันนี้ตามที่พระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเฮาเนี่ย พระสมณโคดม สิทานหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ในครอบในครัวทุกอันทุกแนว ปรารถนาพระนิพพาน ทานลูกทานเมีย เจ้าของนี่ยังแต่ลูกตานี่กับหมากหัวใจนี่ ผู้ใดสิมาขอ สิเจาะตาให้แล้วก็สิปาดหมากหัวใจให้ เพราะอยากไปพระนิพพาน แต่บ่ฮู้จักทางแล้วมันก็เจ็บปวด ตายทิ้งล้าๆ บ่ต้องไปปาดซี้นปาดหนังดอกทุกมื้อนี้ คนเอาตาทาน เอาหมากหัวใจทาน ทานให้คนอื่น โอ้ย ทานก็เจ็บปวด ปวดเกือบตายพู้นแล้ว รอดตายแต่บ่ได้อานิสงส์มาก มีแต่การถือศีลภาวนา ทำวัดเช้าวัดเย็น ให้ทานก็ให้ทานธรรมดานั่นละ มีพระบิณฑบาตก็ใส่บาตร อันนี้มันเป็นของเลี้ยงชีพ ผู้ใดทานข้าวปลาเรื่อยๆ ตลอดวันตายบ่อึดแล้ว ตายไปพอได้ทานไว้แล้ว แต่ว่าบ่แม่นทางไปสวรรค์นิพพานพรหมโลก ศีลธรรมอันนี้ละทางไปสวรรค์ไปพรหมโลก คันมันละเอียดถึงที่สุดแล้วไปพระนิพพาน ทำให้มันถึงที่สุด มันเป็นจั่งใดถึงที่สุด ก็คือกันกับผู้เรียนหนังสือนั่นแหละ เรียนให้ถึงที่สุด แล้วสอบได้ แล้วดีละ ความรู้สูง คะแนนสูง เงินเดือนหลาย ทำงานก็ทำงานขยัน ซื่อสัตย์สุจริต ทำเพื่อชาติ เพื่อศาสนา แล้วก็ส่วนตัวอีก มีครอบครัวนี่มันยาก ยากแล้ว เฮาผู้เดียวหลายตำแหน่ง เอาแบบพระเจ้าแผ่นดินนี่ ไปทำงานหมดมื้อ นับแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงแลงจั่งเลิก แล้วก็กลับพระราชวัง สรงน้ำแล้ว เขาก็เอาอาหารมาให้ฉัน คันเพิ่นฉันข้าวเย็นก็ได้ คันเพิ่นบ่ฉัน เพิ่นก็ว่าบ่ฉันดอก ถือศีลแปด ทำวัตรเย็นแล้วก็ไปนั่งภาวนา จิตรวมแล้ว มันรวมลงหาจิตเก่า แต่กี้มันบ่ลงแล้ว มันได้จิตหยาบ จิตบาป จิตทุกข์ จิตปรุง จิตแต่ง อยากได้นั่น อยากได้นี่ มันกว้าง แล้วมันก็บ่อยู่ในตัว มันเป็นโจรตัวหนึ่งแล้วนี่ โจรใหญ่มหาศาล อย่าไปคิดเกินไป เอาศีลเอาธรรม นั่งสมาธิภาวนาให้จิตสงบจิตรวมแล้ว เห็นแล้ว รู้จักแล้ว รู้จักเจ้าของแล้ว เฮ็ดเอา ทำเอา คันพูดว่าสิถามเอานี่ โอ้ย ยาก บ่มีผู้ใดให้ พระพุทธเจ้าก็ให้ไม่ได้ พระอริยเจ้าก็ให้ไม่ได้ บ่ได้ เพราะมันเป็นของลับ ผู้ใดสิทำเอาพระนิพพาน เอาจริงเอาจัง เอาตาย เอาชีวิตแลกทำเพียร คันว่าเดินจงกรมก็เดินหมดมื้อ หมดวัน หมดคืน นั่งภาวนา นั่งหมดมื้อหมดคืน 3 มื้อ 3 คืนก็นั่งนึกพุทโธอยู่จนมันรวม คันจิตรวมแล้ว มีปัญญาแล้ว ได้แล้ว ให้เฮ็ดเอา บ่มีไผบอกไผดอก อาตมาก็คือกันแล้วแต่กี้ เมื่อก่อนเป็นโยม นี่แหละ วัดก็ได้ มีกรรมฐาน มีแต่ป่า แล้วอยากได้พระนิพพาน แนวอื่นไม่สนใจดอก ไม่เกี่ยว อยากพ้นทุกข์ ทุกข์มันยากลำบาก แล้วไปถามครูบาอาจารย์ ถามท่านก็ดุแล้ว ใครจะไปรู้จักพระนิพพาน ไปถามคนไหนก็ไม่บอก มันเป็นความลับ มันเป็นของประเสริฐในโลก พื้นแผ่นดินอันนี้ตั้งขึ้นแต่ชั้นพรหมชั้นอินทร์ลงมาหาชั้นมนุษย์ อันนี้แล้วเป็นใหญ่กว่า ดีกว่า คันได้แล้วประเสริฐ บ่มีทุกข์ บ่มียาก บ่มีวุ่นวาย บ่มีปัญหา แต่ว่าให้เฮ็ดเอา คันว่านั่งก็เอา 10 มื้อ จั่งได้ออกฉันข้าวเทื่อหนึ่ง ทำเพียร นั่งอยู่ 7 มื้อ 7 คืน บ่ได้ฉันอาหาร ไปบิณฑบาตมา ฉันอาหารแล้วก็เข้าทางเดินจงกรมอีก ทำความเพียรหมดมื้อหมดคืน เอาอยู่ซั่นแล้ว เฮ็ดจนเป็นจนเห็นจนรู้ อันนี้อยู่ในความรู้ เฮ็ดแล้วได้แล้ว จิตสงบจิตรวมแล้ว จิตยืนอยู่หนึ่ง บ่มีสอง จิตบ่ออกจากร่าง อยู่ในหัวใจพุ้นละ จิตกับใจอันเดียวกัน ผู้รู้กับผู้ละอันเดียวกัน ผู้ชนะก็อันเดียวกัน เอาอย่างเดียวคือพุทโธ ถ้าทำไม่หยุดไม่หย่อน ไม่พักไม่ผ่อนได้แล้ว เมื่อได้แล้วจะไปบอกคนอื่นก็ไม่ได้ พระวินัยท่านห้ามไว้ แล้วทำเอา ทำสิ ทำขยันหมั่นเพียร เดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน นั่งก็นั่งหมดคืน ไม่มีลุก ไม่มีเจ็บ มันนั่งเป็นแล้วได้แล้วไม่เจ็บ คิดเบิง พวกฝรั่งอังกฤษอเมริกา ภาวนานำหลวงปู่ชา ได้ญี่ปุ่นผู้หนึ่ง อังกฤษผู้หนึ่ง อเมริกาผู้หนึ่ง ฝรั่งเศสผู้หนึ่ง ภาวนาเก่ง หลวงปู่ชาสอน ได้ฝึกกับหลวงปู่มั่น เป็นกรรมฐานเข้าป่าเข้าดง ไปหาหลวงปู่มั่น ไปฝึกภาวนา จิตสงบจิตรวมแล้ว มีปัญญา แล้วอยากยัตติเป็นธรรมยุทธ์ หลวงปู่มั่นก็เลยว่า บ่ต้องยัตติดอก ชาเอ้ย เป็นแล้วได้แล้ว เฮ็ดตามรอยพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า แล้วบ่ยัตติก็ได้ ปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันถูกแล้ว คันเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นมันบ่ถูกแล้ว เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน จับเงินบายทอง กินข้าวเพล กินข้าวแลง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้บ่ถูก แม่นยัตติก็บ่เป็น เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เป็นแล้ว มันผิด มันทำบาปทำกรรม บ่แม่นทำบุญ คือถือศีลภาวนาเดินจงกรม นึกพุทโธ อันนี้มันเป็นกิจการภาวนา ถ้าภาวนาได้แล้วดีแล้ว เป็นคนภาวนา ก็ไม่ใช่อะไรแล้ว ให้ใช้ปัญญาพิจารณา แต่ธรรมะบอกว่าภาวนา วิปัสสนา แต่เป็นความจริงแล้ว เรานั่งให้จิตสงบและพิจารณาสังขารร่างกาย มันเป็นอะไรถึงเจ็บถึงปวด เป็นหยังจังทุกข์ เป็นหยังจังหิว กินเท่าใดก็บ่อิ่มบ่พอ กินเท่าใดก็บ่เต็ม นี่แหละคันเว้าก็มีแต่เว้าเรื่อยๆ เว้าหมดมื้อหมดคืนก็บ่เซา อันนี้ละ เพิ่นว่ามันเป็นบ้า วิ่งตามกระแสของสังขาร ขึ้นชื่อว่าสังขาร ขึ้นชื่อว่าจิตแล้ว มันปรุงมันแต่งในตัวของมันโดยอัตโนมัติ มันก็เป็นจั่งซั้นละเกิดมา เหมือนกับนาฬิกาจิตมันก็ทำงานอยู่ เฮาจะเอาไปใช้เฮาก็พิจารณาให้เห็นเจ้าของ นั่งอยู่หลับตาหลับตาแล้วสิเห็นหยังบ่น้อ ได้ยินหลายอยู่พวกเว้านี่ นั่งหลับตามันสิเห็นอีหยัง นั่งลืมตามันก็ยังบ่เห็น แน่ คันลืมตาแล้วมันก็เห็น เห็นแล้วก็เป็นตานอกใช้บ่ได้ มันหยาบ คันหลับตาแล้วมันเป็นตาใน เขาเรียกว่าฌาน หลับตาปั๊บ จิตรวมแล้ว เห็น เห็นหมดแล้ว แจ้งกว่าลืมตา มันชัด ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้า จิตรวมแล้วมีปัญญา เห็นแล้ว ได้แล้ว สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว ได้มรรคได้ผลแล้ว ได้พระนิพพาน แล้วก็นั่งหลับตาพิจารณาไป จิตมันรวม ไปได้ขั้นที่สอง จิตรู้อีกแล้วบัดนี้ จิตรู้เมื่อในโลกนี้ ตีห้า ได้ฌานที่สามนี่ รู้สัตว์ รู้นิสัย รู้มนุษย์ รู้เทพบุตร เทวดา รู้อดีต ล่วงมา รู้ปัจจุบัน รู้อนาคต ที่ยังไม่เห็นก็รู้ นี่แหละเรียกว่าผู้รู้ ตรัสรู้ รู้หมด เห็นหมด เห็นหมดแล้ว รู้แล้วก็ละ ละหมดแล้ว ก็ยังเหลือแต่ผู้รู้เท่านั้น อย่าเพิ่งถามมันเลย มันถามเกินอัตรา มันจะไม่เป็น เฮ็ดกระไดสิไปโดดถามยอดของวิปัสสนา สมถะก็คือกัน ยอดของพระนิพพานนั่น ให้เอาเจ้าของนี่สะก่อน ให้นั่งภาวนาให้จิตสงบจิตรวม มีปัญญาแล้วมันเกิดขึ้นมาเอง แล้วเห็น อันใดเกิดก็เห็น คันภาวนาจริงๆจังๆ เราบ่ได้คิดเอา นึกเอา ปรุงเอา แต่งเอา บ่ได้สมมุติเอา มันเห็นเอง มันรู้เอง ปัจจัตตัง รู้เฉพาะตนเอง วิญญูชนจงมารู้ จงมาดู มาดูว่าศีลอยู่ในใจนี่ ธรรมะอยู่ในใจนี่ บุญอยู่ในใจนี่ ดีอยู่ในใจนี่ ชั่วก็อยู่ในใจนี่ บาปอยู่ในใจนี่ นรกสวรรค์อยู่ในใจนี่ เปรตผีสัตว์เดรัจฉานอยู่ในใจนี่ รู้ใจเห็นใจ เอาชนะได้หมด แล้วก็ได้ อย่างต่ำก็สวรรค์พรหมโลก อย่างกลาง อย่างสุดยอดก็พระนิพพาน ขอให้มันรู้ซะก่อน ขอให้มันเป็นซะก่อน